มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง
หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เรื่อง ความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกความหมายของจริยธรรมได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถบอกความหมายของการทุจริตได้ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตได้ จริยธรรมหมายถึงแนวทางที่ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และเป็นลักษณะที่สังคมต้องการเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวม บุคคลที่มีจริยธรรมอยู่ในตนเอง ย่อมเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคม และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข เป็นคนที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของสังคมส่วนรวม วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอ สั้นๆเป็นแบบการ์ตูนของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
รอด้วยรอด้วย
อ้าวนี่จ้าฝีมือป้าเองนะ รับรองอร่อยสุดๆ
ขอบคุณครับ
นี่จ้า
น่าอร่อยจังเลย
นี่จ้า
ขอบคุณป้าจี๊ดมากเลยนะ ที่มาทำอาหารให้เด็กๆทุกวันแบบนี้ นี่เป็นค่าอาหารของพรุ่งนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะท่านผอ.
เร็วๆตามมาตามมาตามมา
อันนี้จ้าหมดพอดีเลยนะจ้า
โอ๊ยปวดท้องปวดท้องจังเลย
โอ้ยปวดท้องป้าจี๊ดสงสัยอาหารเป็นพิษแน่ๆเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมทุกคนปวดท้องกันหมดหรือว่า ฮะ เพราะเราไปซื้อของหมดอายุมาทำอาหารโธ
ปวดท้องจังเล่ ย โอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดปวดปวด
อยากได้กำไรเพิ่ม เลยซื้อของหมดอายุมาทำให้ท้องเสียกันทั้งโรงเรียนแบบนี้ ไม่คุ้มเลยนะครับ แบบนี้ก็เป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งผู้ว่าจ้างก็เสียหาย ผู้บริโภคก็เป็นอันตราย บาปเต็มๆเลยนะครับเนี่ย
ป้าขอโทษจ้า
เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนพอจะเห็นไหมคะว่าในคลิปวิดีโอเกิดการทุจริตอะไรเกิดขึ้น ถูกต้องแล้วค่ะ คุณป้าแม่ครัวที่ได้เงินค่าทำอาหารนำเงินไปซื้ออาหารที่หมดอายุ ซึ่งมีราคาถูกมาทำนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองไปดูความหมายของคำว่าการทุจริตกันดีกว่านะคะ ทุจริตหมายถึงอะไร คำว่าทุจริตมีการให้ความหมายได้มากมายหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าจะมีการให้ความหมายดังกล่าวไว้ว่าอย่างไร โดยที่คำว่าทุจริตนั้นจะมีการให้ความหมายโดยหน่วยงานของรัฐ หรือการให้ความหมายโดยกฎหมาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการให้ความหมายจากแหล่งใด เนื้อหาสำคัญของคำว่าทุจริตก็ยังคงมีความหมายที่สอดคล้องกันอยู่ นั่นก็คือ การทุจริตเป็นสิ่งที่ไม่ดี มีการแสวงหาหรือเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตัว ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้มีสิทธิ์ในสิ่งนั้นๆ การยึดถือเอามาดังกล่าวจึงถือเป็นสิ่งที่ผิดทั้งในแง่ของกฎหมายและศีลธรรมนั่นเองค่ะ ดังนั้น การทุจริตหมายถึงการคดโกง ไม่ซื่อสัตย์สุจริต การกระทำที่ผิดกฎหมายเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในการแข่งขัน การใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด เพื่อแสวงหาประโยชน์ให้ได้รับสิ่งตอบแทน การให้หรือการรับสินบน การกำหนดนโยบายที่เอื้อประโยชน์แก่ตนหรือพวกพ้อง รวมถึงการทุจริตเชิงนโยบายนั่นเองค่ะช่วงต่อไปเรามาทำกิจกรรมความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตกันนะคะ คุณครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนทายว่าโจทย์ข้อนั้นเป็นจริยธรรม ก็คือสิ่งที่ถูกต้องหรือการทุจริตไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1 นายสุวัฒน์นำรถหลวงไปจำนำและเบิกค่าน้ำมันเท็จข้อนี้เด็กๆว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเอ่ย ค่ะ มันคือการทุจริตนั่นเองค่ะ การนำรถส่วนรวมไปใช้ และการโกหกเบิกค่าน้ำมันแบบไม่เป็นความจริงนะคะ ข้อที่2 นายสมพงษ์ไม่รับของขวัญจากผู้มาติดต่อราชการ ข้อนี้คือ จริยธรรมถูกต้องค่ะ ข้อที่3 เด็กชายกล้าลอกข้อสอบเพื่อน แบบนี้ก็คือ การทุจริตค่ะ ข้อที่4 เด็กหญิงแพรไม่รับเงินจากเพื่อนที่ว่าจ้างให้ทำรายงาน ข้อนี้คือ ถูกต้องนะคะ จริยธรรมค่ะ การช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องได้อามิสสินจ้างนะคะเด็กๆ ข้อที่5 นางพรณภาไม่รับเงินจากผู้มาหาเสียงเลือกตั้ง ข้อนี้เป็นจริยธรรมหรือการทุจริตเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้คือจริยธรรมนะคะ เราจะไม่ขายเสียงให้กับใครนะคะ และข้อสุดท้าย นางพิมพ์เอาโทรศัพท์โรงเรียนมาติดต่อธุระส่วนตัว ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ คือการทุจริตนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ และช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นการสรุปความรู้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนแยกข้อความออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มจริยธรรมก็คือสิ่งที่ดีงามนะคะ และ2กลุ่มการทุจริตก็คือสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง ให้นักเรียนแยกแล้วก็วาดเขียน แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเป็นแผนภาพความคิดนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ คุณครูก็จะมีก้อนเมฆ2ก้อน ก้อนหนึ่งก็จะเป็นจริยธรรม อีกก้อนหนึ่งก็คือการทุจริตนั่นเอง ทีนี้ข้อความจะไปเอามาจากไหน ก็เอามาจากเมื่อสักครู่ที่เราได้ทำพร้อมๆกันไปนั่นเองค่ะ มาสรุปอีกครั้ง แยกกลุ่มอีกครั้ง เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะทำเสร็จแล้วอาจจะตกแต่งเล็กน้อย คุณครูก็จะวาดเจ้าพระอาทิตย์ลงไป แบบนี้เอง ง่ายๆ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ขอขอบคุณสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำหรับคลิปวิดีโอ และขอขอบคุณเพจ Teacher ตูนสำหรับตัวการ์ตูนน่ารักประกอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจากกันไปคุณครูก็มีคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปอยู่ตอนท้ายคลิปให้นักเรียนไปฟังนะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การแกล้งคนอื่นไม่ดีนะครับ ถูกต้องแล้วครับ อย่าทำ อย่าทำ
จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนะ ใครๆเขาก็รังเกียจ ฉันแบ่งของเล่นให้เพื่อน ดีนะดีนะดี
ฉันแย่งของเพื่อนมาเล่น
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำ ฉันช่วยเพื่อนที่หกล้ม ดีนะดีนะดี
แต่ฉันหัวเราะเยาะเพื่อน
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนะ ใครๆเขาก็รังเกียจ ฉันชอบพูดคำไพเราะ ดีนะดีนะดี
ฉันก็พูดจาก้าวร้าว
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำ ฉันช่วยแม่ทำงานบ้าน ดีนะดีนะดี
บางทีฉันรังแกน้อง
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำไม่ดีทุกข์ใจไปนาน ใครๆเขาก็รังเกียจ ทำดีก็จะได้ดี ทำดีได้ดีแน่นอน
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ